สวัสดีครับ เราก็ มาเรียนรู้การใช้งานโปรแกรม Scratch กันต่อนะครับ อันนี้ก็ต่อเนื่องมาถึงตอนที่ 9 แล้วนะครับ สำหรับตอนนี้นะครับก็ยังเป็นเรื่องของการปูพื้นนะครับ หรือว่า ให้พื้นฐานของการเขียนโปรแกรม Scratch เหมือนเดิมนะครับ ในตอนที่ 9 นะครับ ตอนนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการสร้าง function นะครับ ตัว function นะครับก็คือเป็นการแสดงการทำงานนะครับที่ทำหน้าที่ย่อยอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ตัว function จะมีประโยชน์ยังไงนะครับ ก็คือเป็นการช่วยให้เรานะครับสามารถ เขียนคำสั่งหรือเขียนชุดคำสั่งนะครับที่ใช้งานบ่อยๆ เก็บเอาไว้แล้วก็เราสามารถไปดึงคำสั่งนั้นมาทำงานตามหน้าที่ที่เราต้องการได้ แต่ถ้าเราไม่ต้องการใช้งานนะครับ ตัวคำสั่งย่อยตัวนั้นก็จะไม่ถูกดึงเข้ามาในหน่วยความจำ นะก็จะทำให้ยังสามารถนะใช้พื้นที่หน่วยความจำได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ก็เหมาะสำหรับเครื่องที่มีหน่วยความจำไม่เยอะนะครับ แต่ก็สามารถจะทำงานได้นะครับ อันนี้คือเป็นข้อดีของ function นะครับ ตัวการทำงาน function นะครับ เราจะมาอยู่ที่บล็อกสีชมพูนะครับบล็อกสุดท้ายของ ชุดคำสั่งนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับที่ชื่อว่า my block นะครับ เราจะลองสร้าง function ขึ้นมาสักตัวหนึ่งนะครับ ให้เรามาคลิกที่กลุ่ม my block นะครับ แล้วก็เลือก make a block นะครับ แล้วเราก็ตั้งชื่อนะฮะเราก็ตั้งชื่อบล็อกของเรานะครับ เช่น show name นะครับ อันนี้คือ show name นะครับ เมื่อเราตั้งชื่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็คลิกโอเคไปก่อนนะครับสำหรับบล็อกที่ 1 ของเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ define ขึ้นมานะครับ บอกว่า show name ทำหน้าที่อะไรนะครับ เราก็บอกว่าถ้ามีการเรียกใช้ show name นะครับ ให้ แสดงข้อความออกมานะครับว่า ฉัน ชื่อ แมวเหมียวนะครับ นี่นะครับ ถ้ามีใครเรียกใช้ function show name นะครับ เขาก็จะนะแสดงคำว่าแมวเหมียวออกมา ทีนี้เราลองทดสอบนะครับ เราบอกว่าเมื่อมีการคลิกธงเขียว ให้เราไปเรียกใช้งาน นะครับ function ที่ชื่อว่า show name นะครับ เมื่อเรามาที่ my block นะครับ เราจะเห็นว่าตอนนี้มีบล็อกโผล่ขึ้นมา 1บล็อกนะครับ ก็คือเป็นการเรียกใช้ function นั่นเองนะครับ ชื่อว่า show name นะครับ แล้วก็แบบนี้นะครับ เอา show name มาต่อ ดังนั้นเมื่อมีการคลิกธงเขียวนะครับ ตัว show name ก็จะไปเรียกใช้งาน function ที่ชื่อว่า show name แล้ว show name มีคำสั่งอะไรอยู่ ก็จะทำงานในคำสั่งนั้นจนเสร็จ เสร็จแล้วก็จะกลับคืนมาทำงานต่อคำสั่งอื่นๆ ที่อยู่ต่อจากตัว show name ตรงนี้นะครับ ดังนั้นลำดับการสั่งการเรียกใช้งานก็จะเป็นคลิกธงเขียวเรียกใช้งาน show name วิ่งมา show name ทำงานเสร็จกลับมาที่เดิมนะที่ผู้เรียกนะครับลองดูนะครับ เห็นไหมครับพอเรียกปุ๊บฉันชื่อแมวเหมียวนะครับ ก็คือ show name ปุ๊บจะวิ่งไปตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการเขียน function นะครับ แบบที่1นะครับ ต่อไปแบบที่2นะครับ เราจะส่งค่าไปให้กับ function ด้วยนะครับ เราลอง make a block อีกอันหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบอกว่า เป็น function บวกแล้วกันนะครับ add นะครับ ชื่อว่า add แต่ว่าเราจะให้ส่งค่าตัวเลขไปด้วยนะครับ เราจะทำการหาผลบวกนะครับ หาผลบวก ก็คือให้ใส่ตรงนี้นะครับ ก็จะบอกว่าจะให้เพิ่มนะข้อมูลอะไรนะครับนะตัวที่1นะครับ แล้วก็ถ้าเราจะเพิ่ม 2 ตัวก็กดไปอีกนะครับ ก็จะมี 2 ตัวตรงนี้นะครับ ก็คือ add คือเพิ่มค่าเข้ามาได้นะครับเราก็ตั้งชื่อซะหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็คือนะ n1 นะครับ ตัวนี้ก็ชื่อ n2 นะครับที่ส่งมานะครับ ก็จะมี n1 กับ n2 นะครับ เสร็จแล้วก็กดโอเคนะครับ เราก็จะได้บล็อกขึ้นมานะครับ ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็จะเอาไปทำการ define นะครับ เราก็จะบอกว่าให้แสดงผลบวกออกมานะครับ ให้แสดงผลบวกออกมานะครับ ก็บอกว่าผลบวกเท่ากับนะครับเราใช้ operator join ดีกว่าครับ เราเรียนมาแล้วเนาะนี้ผมบอกผลบวกเท่ากับเราจอยมาใช้นะครับ เราเรียนไปเมื่อตอนที่แล้วนะครับ อันนี้ก็คือผลบวกใช่ไหมครับ เราก็เอาบล็อกที่เป็นผลบวกมาใส่นะครับ เอาอะไรมาบวกก็คือเอา n1 กับ n2 นะครับที่ส่งเข้ามานะครับ บวกกันนะครับอันนี้เพราะเราส่งค่าเข้ามาใช่ไหมครับ ส่งมาที่ n1 n2 นะครับนั้นเราก็เรียกใช้ที่ add นะครับ function add แล้วเราก็ใส่ค่าเข้ามาเช่น 45 บวก 62 นะครับ นี่เราใส่ค่าเข้ามาตรงนี้ ค่าตรงนี้ก็จะถูกส่งมาที่ function add นะครับ ก็จะเอา 45 มาจับคู่กับ n1 แล้วก็เอา 62 ไปจับคู่กับ n2 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการบวกนะครับ หาผลบวกก็คือเอา n1 กับ n2 มาบวกกัน เสร็จแล้วก็โชว์ผลลัพธ์ออกมานะครับ นี่ก็คือเป็นการทำงานของ function นะครับ เดี๋ยวแบบนี้แล้วกันนะครับ จะได้เห็นชัดๆเอามาเรียงแบบนี้นะครับ ลองดูนะครับ ก็จะบอกว่าปุ๊บเรียกใช้ตัวแรกฉันชื่อแมวเหมียวนะครับ แล้วก็บอกว่าผลบวกเท่ากับ 107 ก็หมายความว่าอันแรกก็เลือกใช้ function show name ก่อน หลังจากนั้นพอ show name เสร็จก็วิ่งกลับมาที่ตัวหลักนะครับ ตัวที่เรียกใช้งาน แล้วก็ไปเรียกใช้ function ที่ 2 ก็คือ add นะครับ ก็คือส่ง 45 กับ 62 ไปนะครับ ก็ function add ก็จะเอาค่าที่ส่งมาจับคู่กับตัวแปรนะครับ ก็คือ n1 กับ n2 นะครับ เราก็เอา n1 n2 นี้มาบวกกันนะครับ ก็แสดงผลออกมานะครับ อันนี้คือเป็นการส่งค่าเข้าไปนะครับ ก็พอจะเป็นแนวทางนะครับ ให้เรามองเห็นนะครับ เรื่องของการสร้างบล็อก หรือว่าสร้าง function สำหรับการทำงานเฉพาะอย่างนะครับ ที่เราต้องการขึ้นมาได้นะครับสำหรับในตอนนี้นะครับ ก็แนะนำไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราพบกันในตอนถัดไปนะครับ สวัสดีครับ